ลงมือทำอย่างไรให้สำเร็จ หลายหลายคนชอบเดินมาถามผมว่า ฉันลงมือทำแล้วอะ แต่ฉันไม่สำเร็จ หรือฉันไม่ได้ทำตามแผน ฉันทำยังไงดี ผมบอกให้เลยว่าการลงมือทำแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือการเตรียมพร้อม ส่วนที่สองคือการลงมือทำ และส่วนที่สามคือการ follow up หรือตามงาน ผมถามนิดนึงครับว่า คุณคิดว่าสามส่วนนี้ถ้าแบ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะให้ส่วนไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ให้คุณลองทายดู ผมเคยไปทำสัมมนาแล้วบางคนก็ทายว่าถ้าเตรียมพร้อมต้องประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ follow up ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนก็ให้เอ่อเตรียมตัวให้พร้อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมือทำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ การ follow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดต่างอย่างมหาศาล ยิ่งผมลงมือทำเยอะเท่าไหร่ และยิ่งผมประสบความสำเร็จเยอะเท่าไหร่ ผมยิ่งรู้ว่าในมุมมองของผมเท่านั้นนะ การลงมือ การ การ การเตรียมพร้อมคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จ การลงมือทำแค่ ยี่สิบ และการ follow คือ สี่สิบ เพราะยิ่งคุณเป็นผู้นำมากขึ้น คุณต้องเตรียมพร้อมมากขึ้น คือและเมื่อเราเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว การลงมือทำมันง่ายนิดเดียว และหลายหลายคนก็ลืมเลยนะ ลืม follow เลย คือทำแล้วไม่ไปตาม ไม่ไปดูซิว่ามัน work หรือเปล่า ถ้าคุณครบ loop นี้คือเตรียมพร้อม ลงมือทำแล้ว follow through ก็คือตามจนมันสำเร็จนะ ผมบอกให้เลยครับ ลงมือทำแบบนี้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่ง หรือเตรียมพร้อมน้อยการกระทำก็ไม่ดี follow up ก็ต้องเหนื่อยหน่อย ถ้าเตรียมพร้อมเยอะ ลงมือทำได้ดี follow up ก็ดีด้วย สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน และนั่นคือสิ่งที่ทำยังไงที่จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ